มาเอาบุญกองเขาใหญ่ ไหว้พระธาตุอิงฮัง แขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาวครับพี่น้อง สะหวันนะเขตผืนแผ่นดินคำ พระธาตุอิงฮังสถานโบราณงามสง่า สัตว์โลก ดึกดำบรรพ์ไดโนเสาร์ ร้อยล้านปี ประเพณีวัฒนธรรมล้ำเลิศ ถิ่นกำเนิดขับลำสี่จังหวะครับ นี่คือคำขวัญของ สะหวันนะเขตครับพี่น้องครับ โอ้ยมาเอาบุญกันพี่น้องครับ ผู้คนต่างหลั่งไหลมาเต็มวัดครับพี่น้องครับเนืองแน่นไปด้วยผู้คนบ่ว่าจะเป็นฝั่งประเทศลาว ประเทศไทยพี่น้องครับ สำหรับผู้ทางอยู่ทางไกลทางต่างประเทศก็ฝากเงินฝากทองมาให้พี่น้องทำบุญทำกุศลพี่น้องครับม่วนครับ สร้างกุศลผลบุญตุนไว้เถิด แม่กำเนิด กี่ภพคงศพสี สุขเพียบพร้อม สุขบูรณ์พูนทวี เพราะกรรมดี ค้ำจุนเป็นทุนรอน ตราบชีวิตยังคงดำรงอยู่ จงทำนุบำรุงบุญกุศล ให้งดงาม ล้ำค่าสาธุชน บันดาลผลติดตัวชั่วกลับกัน บุญกุศลเสริมราศีดูดีนัก จงพิทักษ์รักษาอย่าเสื่อมสูญ หมั่นเพียรทำบ่อยๆค่อยเพิ่มพูน ทวีคูณ ก่อปอนเกื้อเพื่อหนุนนำ การสะสมบุญกุศลผลเป็นสุข ผ่อนคลายทุกข์เศร้าหมองหน้าผ่องขำ ปลุกนิสัย ให้บุญเป็นประจำ จะสุขล้ำสำราญเบิกบานใจครับสาธุเด้อครับพี่น้องครับ ทำบุญ ครั้งนี้เนาะ ขอให้มีความสุขความเจริญสู่คู่สู่คน ผลบุญที่ พี่น้อง หรือผู้ที่มาพบเห็น ขอให้เกิดผลบุญเป็นสุขเป็นสุขแก่ครอบครัวด้วยเถิน ฝากกดไลค์กดแชร์ออกไปเด้อพี่น้องครับ แบ่งบุญกันไปครับนี่คือบุญ ไหว้ พระธาตุอิงฮัง แขวงสะหวันนะเขต สปป.ลาวครับ สาธุ สาธุ เอาพี่น้องครับ ผู้ใดพบผู้ใดพ้อ ขอให้มีโชคลาภวาสนาจงเกิด แก่ครอบครัวของท่านด้วยเทอญ สาธุ สาธุครับ